ดังแน่นอน
<laughs> ใจเย็นใจเย็น เออผมเกิดกับเฟิงมินเนอร์
ผมเกิดกับเนียเดอร์
เฮ้ย
เนิร์ด
เนิร์ดเนิร์ดมาเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ด
ผมย่อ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 
เนิร์ดมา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  ผมเนียนนะผมเล่นสายเนียนนะ อุ้ยโอ้โหเห็นได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาว่ะมันเอาเว้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สเนปไปแล้ว
เกินไปเกินไปสเนปบอ
สเนป
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
สเนปสเนป
<laughs> เล่นเกินเล่นเกินเกินไปคนนี้ ดูพี่กิตนะ พี่กิตจูเก่งอะเจอเดี๋ยวเนิร์ดคนนี้จะเป็นยังไง เราค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู
ข้ามหน้าต่างเลยพี่ถ้าข้ามหน้าต่างไปเพิ่มระยะให้มันตี
มาหน่อยมาหน่อย ไม่ผมไม่ได้ข้ามหน้าต่างเมื่อกี้มันบิงดักเลย
อ๋อพี่กิตไปช่วยละ
มันอยู่เล่นกับพี่กิตอยู่เนี่ย
เอาเหรอ
ใช่เฮ้ยแล้วเมื่อกี้มันรู้ได้ไงวะ เมื่อกี้คุณเห็นไหมแม่งพุ่งมาแบบโอ้โห รู้เรื่องอะ พี่กิตผมจะเฟสสองแล้วเนี่ย ครึ่งแล้วนะ
ไม่ยอมผมไม่ยอมผม
โอเคโอเค
ฮัลโหลครับว่างไหมครับวันนี้สร้างห้องหรืออะไรครับ
โอ้โห ไม่สร้างครับไม่สร้างครับ
ไม่สร้างครับไม่สร้าง
นี่ครับ
ไปไปก่อนไปก่อนพี่ผมว่ามันมี Nurse Nurse Calling ว่ะ
ไอ้ที่คนเจ็บแล้วซ่อมยากนี่มันเรียกว่าอะไรนะก็เราเดินเปีย
ล้างโนก็ตาย ฮาโลโฟเบีย
อันเดียวซานอนเดอ
ผมว่ามันมี Nurse Calling ไล่นุ่นอยู่ใช่ปะ
ไล่ผมมาเหรอจ้ะ
ปั่นเลยนะผมฮิวอ่ะ มันดักมันบิงดักเป็นอ่ะโคตรเฟียวอ่ะ
ลมแล้วลมแล้วลมแล้วเมียกลูนเมียกลูน
แฮกรูนเหรอ
ใช่
นี่นี่มาเดินเนิร์โนสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮกลูนเฮกลูนเออเฮกลูนใช่เฮก
เจอแล้ว
อยู่ตรงไม่เทพไม่เทพรถเหลือง
โอเคผมบอกเจอเดอะเนิร์ดแมทเทพใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้ไม่ได้
เอ๊ะ
มันแย่มาก
เฮ้ย หลบตู้ทำไม
โอ้โหล้ม ครบเสร็จยังครบเสร็จยัง
มีหนุนอยู่อ่ะมันมีโทเทม
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ตรงนี้เลย
เดี๋ยวไปช่วยหนุนก่อนนะ
รถแขวนอ่ะ
ผมไปช่วยหนุนก่อนนะ
ไปช่วยหนุนเลย
ไปนะ
อ่า
พี่กิตปั่นไปพี่กิต
เขาอุ้มผมแล้วอุ้มผมแล้วอุ้มผมแล้ว
พี่กิตปั่นไปพี่กิต อุ้มยัง
เอาหาหาไม่เจอหาไม่เจอหลงใหญ่เลย
อุ้มแล้วใช่ปะโอเคสวยงาม
ห้องวีห้องวีห้องวี
แยกก่อนแยกแยกแยกพี่กิตปั่นเสร็จยังอ่ะสวย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรรอบแรก
เปรี้ยงแป เปี้ยงแปะเกลี้ยงแปะเกลี้ยงแปะหนุนโยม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 
สวนมันมัน
สวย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  ไม่ <laughs> ไม่คิดว่า
โอ้โห
เอ้ยมาทำไม
ว้าวไปดิ บล็อกหน่อย
เย้ยบล็อกกับเด็กบล็อกกับเดินนี่มันจะบล็อกยังไงวะ
อะไรอะไร
อยู่เออ เฮ้ยนักคอลลิ่งนักคอลลิ่งพี่
ผมหลุดเหรอ
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดผมผมไม่อยู่ผมไม่อยู่ผมละไม่อยู่ผมละเออโอเค
ไม่หลุด มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยพี่กิตพี่กิตพี่กิตแทนหน่อยสารแทนสารแทน
<laughs>
สารต่อแทนหน่อย พี่กิต อุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วเสาลงหน้า
แย่แล้วแกกูวิ่งฉีกแล้วครับแบบนี้กูวิ่งฉีกเลย
โอ้โห ไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งช่วยไปก่อนไปก่อนไปก่อน อย่าเพิ่ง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  รอไปไกลก่อน ตามอยู่ว่าตามอยู่ว่ามาเลยมาเลยก็ได้
เฮ้ย
ต้องบล็อกผมนะต้องบล็อกผมนะ
ได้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 
ไม่มีไดฮาร์ดนะเฮ้ยเฮ้ยไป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 
ห้องวีห้องวีห้องวี อยู่อยู่ไม่ได้นะ
ฉีกฉีกฉีก
อยู่ในตู้ดีวะ
สีหรือไปทำลายโรงเรียนไปแล้ว
ผมนี่ย่อเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเนียแล้ว เคยเห็นผมอีกแล้วว่ากูทำอะไรให้มึงเนี่ย
ผมไปแล้วผมไปแล้วพี่กิตไปช่วยหน่อยผมเจ็บ
เจมี่กิไปช่วยละ อะไรเนิร์ดอะไร
อ้าวพี่กิตปิดปิดลำโพงเหรอ
พี่เกดน่าจะคุยกับแฟนอยู่มั้ง
ไม่ไม่ได้ปิดลำโพงปิดไมค์ ผมฮิวอยู่มันจะบิงมาหาผมแล้วผมก็จะล่วงมันอ่ะ
อืม โอ
เฮ้ยพี่ใครใครใครฮิวกันตรงนั้นอ่ะผมเห็นนะ
้ย
<laughs> ใครฮิวกันตรงเครื่องอ่ะ
เอ้าหายไปไหนแล้วเอา เอาหูยังเห็นผมอีกเหรอ เฮ้ยเนิร์ดขอร้องบ้างให้กูหลุดบ้างเถอะ
พี่กิตไม่ได้จูกันเหรอเราเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นไม่กี่แทงเฉยเลย <laughs> โทษพี่
<laughs> ไม่เป็นไรพี่กิตยังไม่เข้าเฟสอะไรเลย
โอเคโอเคโอเคอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่เครื่องเครื่องไหนไม่รู้ ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนลุมฮิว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 
ดักเป็นนะคนเนี้ย
เฮ้ยอยู่ดิ
เสร็จแล้วแยกอะไรมี Nurse Calling มันน่าจะรู้อะแยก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 
คนนี้ดักจนพยายามวิ่งฉีกพยายามวิ่งฉีกแบบไกลๆอ่ะ
ผมแยกนะ
แยกเลยแยกเลยผมปั่นกันสองคนก็ได้มันมามันมามันมา ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เห็นยังเห็นยัง
เห็นผมเห็นผมเห็นผม
ไล่ยัง เขาไล่อยู่ป่ะโอเคเดี๋ยวไปช่วยเลยนะ
ไล่ผมไล่ผม ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
เชื่อหัวใจใกล้เดี๋ยวอ้อมก่อน
สตันไปดิครับสตันไปดิครับ
ไล่อยู่ป่ะไล่อยู่ป่ะ
ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
คนนี้เขาดักนะพยายามวิ่งฉีก
มันเอาแบบ
อยู่หรือเปล่าพี่กิต วิ่งเข้ามาป่าวะ
อุ้ยยังโดน
เฮ้ยผมกดฮิวไม่ได้ไม่สูงงง
แล้วสวัสดี
ไปไปไป
มันบินพวกยัง
ผมฉีกบานเล็กนะ
โดนพี่กิต
พี่กิตร่วงอีกอะ
แทงหลังดิเออ
สวยงาม เฮ้ยเฮ้ย
เออเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นพี่กิตอยู่ไหนบ้านเล็กเหรอ
เออ
บ้านเล็กบ้านเล็กผมปั่นอยู่นะ
เอาพี่กิตได้ป่ะผมโดนนะ
หลุดหลุด
อ่ากูอีกแล
ห้าทีแป๊บนึง้
ว
เฮ้ย ปั่นจะเสร็จแล้วนะ เสร็จเสร็จเสร็จ
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลัง ผมคาลงห้องวีแล้วผมไม่รู้ละ
เออ
เฮ้ยไปดีกว่าฉีกดีกว่า อันตราย
มาเครื่องตรงประตูอ่ะ เครื่องตรงประตูอ่ะ จากเครื่องที่ไอ้นี่เสร็จอ่ะ
ผมมีแทงหลังนะ
มันแขวนแล้วมันน่าจะมาวะ ผมไปก่อนนะคุณหนุน ลาก่อน
อืม รู้ได้ไงอ่ะ
ผมว่ามันมาวะ
ลางสังหรณ์
ใช่
ลางสังหรณ์มาจริงๆด้วย เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะทำไมอ่ะ
เครื่องมันเห็นเครื่องเครื่องอยู่แถบนี้หมดเลย แล้วผมไปช่วยนะ
มีคนมาแล้วพี่กิตมาแล้วพี่กิตมาแล้วไปปั่นเลย
โอเคโอเค
เออ
โอ้โห
เฮ้ย
ตายแล้วนะ
พี่อยู่เลยนะพี่อยู่เลยอยู่เลยพี่มันอยู่ไกลมันมองไม่ได้
ลาก่อน
ผมต้องเล่นเนียนละ
ว่าจะเฮตายใช่ปะ โอ้โห
เครื่องอยู่แถบนี้หมดเลย โอ้โหเอ้ยตรงนู้นมีหนึ่งเครื่องนี่หว่า
ต้องมีชีวิตรอดต่อไปให้ได้นะ
โหได้กุญแจมาลงได้แล้วเนี่ย
ลงได้ไงเนี่ยสามคนลงได้หาได้
ใช่ไงแต่ไม่มีกุญแจไง
โอ้โหชื่อว่ามี
เฮ้ย โอ้โหอยู่ก็มาผม
เห็นเหรอ ปั่นปั่นปั่นจะเสร็จยัง เครื่องนั้นอ่ะหรือว่าเพิ่งเริ่ม
ไม่พี่กิตไม่ได้ปั่นพี่กิตอยู่ใกล้ๆผมเมื่อกี้ เฮ้ยโอ้โหยังโดน
โดน
มันหย่อนแล้วดีเลย์ไปนิดนึงแล้วมันก็โดนพอดีอ่ะ
พอพี่กิตปั่นตรงนี้ตรงผม อุ้ย มาแล้วพี่กิต
balance ไปดิ balance ไม่ใช่ balance ดิ Die Hard ดิ
จุงนานๆนะนานๆพยายามวิ่งสี่คนนี้มันดัก
อยู่ไหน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 ช่วยบล็อกอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่เทพพี่ไม่เทพนะประตู ผมหลุดมาแล้ว
หน้าประตู
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นเหรอ
เฮ้ยโอ้โหยังโดน
ไกลมากไกลมาก
พี่มาปั่นกันเปล่า
อืมปั่น
แทงหลังหมดแล้วแทงหลังหมดพอดีนะพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั่นเลยปั่นเลยออกสองได้ออกสองได้ออกสองได้เออออกสองได้
เฟสสุดท้ายแล้วนี่ พี่กิตพี่กิตต้องเล่นแทนผมนะ
อือฮึอือฮึ
ผมเฟสสุดท้าย
อือฮึ
แม่โหจริง พี่กิจวิ่งฉีกได้นี่
พี่กิตอยู่ไหนอะ เปิดประตูอยู่ปะ
เปิดประตูอยู่
ประตูแมทเทสตรงบ้านเล็ก
ประตูบ้านเล็กเหรอ
ตรงไมโครอ่ะไมโครอ่ะ
อืม
เห็นละ
เห็นแล้ว
จะเสร็จยังผมเปิดต่อ
ดักไม้ได้ตรงนี้ ขอรู้ทางก่อนเนี่ย
จะเสร็จแล้วนี่ผมเปิดนะ
เฮ้ยเป็นสตรีมเมอร์พี่
ใช่เหรอ พี่กิตพี่กิตกลับมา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 ด่วนด่วน
แต่ไม่
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาที่เดิม จะเสร็จแล้วแปดสิบเก้าสิบ
ไปละไปละ bye bye เพื่อน เฮ้ยท่อว่ะ
ผมออกไปนะ
ออกเลย
โอเคโอเค
ไปนะ bye bye
<laughs> หลุดเหรอจุกหลุดอ่ะ
เย็ดเก้มันจะง้างพอดีเลยมันจะง้างพอดีเลย
เฮ้ย โอ้โคตรเฟี้ยว โคตรคูลอ่ะ
พี่พี่ตูตาตุ้มตุ๋ยพี่ที่สี่แฮชแท็กอ่ะ
ใช่เหรอ
เออที่สี่แฮชแท็กเลย
เอฟ ซี เอฟ ซีเอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี
เฮ้ย
เอฟ ซี ครับ
โอ้โหโคตรเฟี้ยว